สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ Special Clip นะคะ หรือว่าคลิปพิเศษอีกแล้วนะคะสำหรับดวงรายปี สองห้าหกสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับ สิบสอง นักกษัตริย์นะคะ ย้ำนะคะว่าคลิปนี้ สิบสอง นักกษัตริย์นะแต่สำหรับท่านใดที่ต้องการดูเป็นดวงรายปี สองห้าหกสี่แบบ สิบสอง ราศีนะคะ อาจารย์ทำให้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ไปดูใต้ description ได้เลย อาจารย์จะแปะ playlist เอาไว้ให้นะคะ หรือว่าเข้าไปในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้ากดไปใน playlist จะมีเขียนว่า สิบสอง ราศีดวงรายปี สองห้าหกสี่ ก็กดไปดูกันได้เลย แต่สำหรับท่านใดที่ต้องการดูเป็นนักกษัตริย์ของตัวท่านเอง ให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องเลย ขออนุญาตอวยพรก่อนที่จะเริ่มคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาที่ไม่เกินกรรม ขอให้ปีใหม่นี้นะคะ มีแต่สิ่งดีๆ มีปาฏิหาริย์เข้ามา มีข่าวดีเข้ามานะคะ แล้วก็ขอให้สิ่งที่มันไม่ดีหรือเป็นปัญหานะ ให้มันทิ้งไปกับปีเก่า หรือถ้ามีปัญหาขอให้แก้ไขโดยเร็ววัน ขอให้สิ่งต่างๆที่เข้ามาชีวิตของคุณนะคะ ประสบความโชคดี แล้วก็ขอให้คุณหมั่นทำความดีคิดดี แล้วสิ่งที่ดีงามหรือความดีเนี่ยจะเป็นเกราะคุ้มกันให้กับตัวคุณหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนั่นเอง ขอให้มีแต่คนรักคนเมตตาคนเอ็นดู ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมา แล้วก็เก็บเงินอยู่ด้วยนะ แล้วก็ขอให้ทำอาชีพที่สุจริต ตั้งใจทำมาหากินอดทนพยายามนะคะ สู้ๆ อาจารย์เป็นกำลังใจให้เสมอ แล้วก็ขอให้สุขภาพกายและใจแข็งแรงมากๆนะคะ อ่ะ อวยพรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ อาจารย์ขออนุญาตชี้แจงก่อนที่จะเริ่มคลิปเป็นประจำเลยว่าอาจารย์ทำนายโดยภาพรวมคือกว้างมากๆ เรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงแค่คุณคนเดียว ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คุณต้องดูอย่างมีสติ อย่านำไปงมงาย เพราะว่าจะดีไม่ดีสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตา ไม่ใช่คำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าไพ่ของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นตรงนี้ดูเป็นแนวทางพอนะ แต่สำหรับท่านใดที่ต้องการดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone ที่จะมีเป็นพวกพี่หินต่างๆ หรือว่า Lucky Charm Stone ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์ ก็ไปดูใน playlist ด้านล่างที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ให้ได้เลยนะคะ จะมีร่วม สองร้อย กว่า episode หรือ อี พี นะคะ เป็น timeless นะคะ เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะ ใครที่เหงา ใครที่เบื่อไปเปิดดูได้เลยนะคะ ฉะนั้นตอนนี้คลิปเยอะแยะมากมาย ไปเปิดดูกันได้เลยนะคะ อ่ะ สำหรับคลิปวันนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะ สำหรับปีมะเส็งหรือว่าปีงูเล็กนะคะ ประจำปี สองห้าหกสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ จากคำทำนายไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์นะคะ Empowerment Spiritual practice The Hermit, Two of Cups, Page of Wands, Five of Cups, Page of Cups, Seven of Pentacles, Seven of Swords, Two of Wands, Five of Pentacles, Two of Pentacles, Eight of Wands, and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Ten of Pentacles โอเค พลังงานที่อาจารย์เห็นอันดับแรกนะคะ คุณมีโอกาสที่จะ มีชื่อเสียงมากนะคะ หรือว่ามีโอกาสที่จะได้ทำผลงานออกมาได้สำเร็จนะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการ หรือว่าสิ่งที่คุณพยายามมันจะไม่เสียแรงเปล่า คุณเองจะประสบผลสำเร็จ แล้วก็จะมีคนรักคนเมตตา มีเสน่ห์ล้นมากๆ จนกระทั่งมีคนให้ความสนใจคุณเยอะอะเหมือนคุณเป็น center of attention นะคะ ก็คือหมายถึงว่าสปอตไลท์มาส่งที่ฉันหมดเลยอ่าคนให้ความสนใจคุณหรือว่าผลงานของคุณโดดเด่น หรือว่าคุณเองอาจจะมี character หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ไปสะดุดตานะคะ เหมือนสะดุดตาแมวมองแล้วเขาก็ดึงตัวคุณไปทำงานต่างๆได้ด้วยนะคะ หรือว่ามีโอกาสที่ตัวคุณเองจะมีประสิทธิภาพในการทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น เหมือนคุณมีแรงกระตุ้น มีแรงขับเคลื่อนที่ดีนะคะ แล้วก็รวมถึงคุณเองจะมีสติทุกๆย่างก้าวในชีวิตมากยิ่งขึ้น เหมือนคุณกำลังโตเป็นผู้ใหญ่อีกหนึ่งปีขึ้นไปนะคะ คุณจะมีประสบการณ์มากๆ แล้วก็มีแรงในการเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติม มันเหมือนกับว่าเหมือนสมองคุณโล่งอะ่ะ มันเหมือนบางสิ่งบางอย่าง เหมือนประสาทรับรู้ในเรื่องกระตุ้นในเรื่องการเติบโตในความคิดแล้วก็การเรียนรู้ของคุณมันค่อนข้างที่จะแบบชัดเจนมากๆ ฉะนั้นมันแปลว่าคุณจะมีสิ่งต่างๆที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วคุณเองเหมือนจะเปิดอ้ารับในการรับประสบการณ์การเรียนรู้ต่างๆที่เข้ามานะคะ เพื่อพัฒนาตนและพัฒนาศักยภาพในการดำเนินชีวิตมากยิ่งขึ้น หรือว่าคุณภาพของชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องดีมาก พลังงานขึ้นดีแต่ต้นเลยจริงๆนะคะ บางท่านนะคะที่อาจจะแบบ เอ่อ ขึ้นที่สูงบางทีบางครั้งอาจจะแบบเหมือนได้ดีคนคนจนคนอิจฉาหรือคนริษยาได้นะคะ ฉะนั้นก็ อยู่บนความพอดีอยู่บนความปกตินะคะ ไม่ต้องหลงระเริง ไม่ต้องดีใจเกินเหตุ ไม่ต้องทุกข์ใจเกินเหตุนะคะ แล้วก็พลังงานลักษณะเนี้ยถ้าเราขึ้นที่สูงปุ๊บอะมันก็อาจจะมีบททดสอบมีมารผจญแต่อาจารย์เชื่อว่าคุณจะผ่านบททดสอบอันนี้ได้อย่างแน่นอน อาจารย์ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะคะ เรามาเริ่มดูนะคะ เรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะ Eight of Swords ขึ้นมา Nine of Pentacles ขึ้นมา Two of Swords King of Wands โอ้ไพ่ขึ้นสวยมากนะคะ คือในช่วงอาจจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาต้นปีของคุณ คุณเองอาจจะแบบรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนัก หรือว่าต้องเคลียร์งานเก่าเยอะ หรือว่าอาจจะแปลว่าต้องพัฒนาตัวเอง หรือบางท่านเนี่ยเพิ่งเริ่มงานที่ใหม่จะต้อง adapt ตัวเอง จะต้องแบบเรียนรู้ใหม่หมดเลย มันเลยบอกว่าแค่ช่วงระยะเวลาต้นปีของคุณมันจะเป็นช่วงยาก แต่ประมาณแบบประมาณเดือนที่สามเดือนที่สี่เป็นต้นไปถึงกระทั่งสิ้นปีมันจะเป็นปีของความสุขของคุณ หรือว่าเป็นช่วงของการที่คุณกอบโกยประสบการณ์ แล้วคุณเองก็มีความมั่นคงเกิดขึ้นมากๆ ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารสื่อโซเชียลหรือว่าเป็นเกี่ยวกับพวกข้าราชการงานที่มั่นคงอยู่แล้ว อาจจะแบบเป็นบริษัท หรือว่าเป็นเจ้านายคน หรือว่าเป็นอาชีพที่แบบ อาจจะเกี่ยวโคกับพวกต่างประเทศต่างๆ ยิ่งดีนะคะ หรือว่าใครที่แบบทำอาชีพที่หลากหลายอย่างค่ะ เป็นพวก multitasking มีงานประจำมีอาชีพเสริม หรือว่าในหนึ่งอาชีพคุณทำหลากหลายอย่างค่อนข้างดีมาก มันเหมือนคุณแยกประสาทออกอย่างที่อาจารย์พูดนะ เรื่องสมองของคุณมันโลดแล่นมาก มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์เยอะแยะมากมาย หรือว่าใครที่ทำแบบเป็นพวกกราฟิกงานเบื้องหลังงานอีเวนต์นะคะ ออกแบบดีไซน์ต่างๆนะคะ หรือว่ามีความ artist ค่ะ ประมาณเนี้ยอาจจะค่อนข้างโดดเด่นมาก หรือเป็นนักแปลภาษา หรือว่าเป็นอาชีพที่อาจจะต้องแบบทำงานบริษัทข้ามชาติ หรือบางคนเนี่ย ถ้าจะสมัครงานทำสมัครงานพวกบริษัทข้ามชาติแล้วมีโอกาสที่จะเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ค่อนข้างสูงนะคะ พลังงานที่อาจารย์เห็นถัดไปนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณทำอยู่เนี่ยอาจจะต้องทำต่อไป มันเหมือนกับว่าเอางานเก่ามาแก้ หรือว่าบางคนเนี่ยจบมาจากคณะหนึ่ง <laughs> นะคะ แล้วก็ไปทำงานอีกสายหนึ่ง ตรงนี้ต้องกลับไปทำงานสายที่คุณเคยจบมาก็ได้ หรือว่าต้องรื้องานเก่าออกมาทำนะคะ หรือว่าจะต้องเอางานเก่าออกมาศึกษาหาความรู้อีกรอบหนึ่งก็ได้ มันเหมือนมีสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆกลับมา หรือเจ้านายเก่าชวนคุณไปทำงานก็ได้ นะคะ หรือว่าคุณอาจจะได้เจอเพื่อนเก่า มิตรภาพเก่าๆ เดิมๆเข้ามาก็ได้นะคะ เข้ามาเซฮายทักทายกันนะคะ หรือว่าเขาเองอาจจะแบบมีการแบบแนะนำให้คุณรู้จักกับใครเพิ่มเติม เหมือนมี connection เพิ่มอะต้องเรียกว่าคำว่ามีชื่อเสียงเนี่ยแปลว่ามีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำหรือว่าคุณอาจจะมี connection เพิ่มก็ได้ มีคนรู้จักคุณมากขึ้นในในวงงานของคุณเล็กๆก็ได้ หรือใหญ่ๆก็ทำแต่นะคะ มีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้น แล้วก็พลังงานให้ระมัดระวังแค่เรื่องคำพูดและคำเจรจาคิดก่อนพูดเยอะๆเท่านั้นเองนะคะ นอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรที่น่าเป็นห่วง เพราะว่าประสิทธิภาพในการทำงานของคุณมันเด่นมาก มันดีมาก มันเลิศมากค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะมากมาย มันดีนะคะ ขอให้คุณอดทนพยายาม เหมือนดวงลักษณะนี้มันเหมือนมันมันดวงมันมันโอเพ่นให้คุณแล้ว มันเปิดให้คุณแล้ว ขอให้คุณขยันหมั่นเพียร อย่าละทิ้งความพยายาม ไม่ใช่ว่าอาจารย์บอกว่าดวงคุณขึ้นดวงคุณดี แต่คุณไม่พยายามมันก็เท่านั้นนะคะ ฉะนั้นต้องประสานกันนะคะ ดวงเปิดแล้วดวงขึ้นแล้ว เราเองก็ต้องอดทนพยายามด้วยเช่นกันนะคะอ่ะเรามาดูต่อนะคะสำหรับ อ๋ออีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์จะบอก บางท่านเนี่ยต้องระมัดระวังคนที่แบบมีปัญหากับคนที่อาจจะอายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ หรือว่าเพิ่งเพิ่งมาทำงานก็ได้ อาจจะอายุเท่ากับเราหรือมากกว่าเราแต่ประสบการณ์ในงานเขาน้อยกว่าเรา หรือว่าอาจจะเป็นแบบคนที่ตำแหน่งหน้าที่อาจจะน้อยกว่าเราอะค่ะเออต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วกันฉะนั้นคิดก่อนพูดเยอะๆ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ชนะใจได้ค่ะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นต้องเรียกแบบนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นของมันเอง เพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าสติของคุณน่ะมันค่อนข้างดีมากกว่าเดิม หรือว่าความคิดของคุณน่ะค่อนข้างที่จะแบบเหมือนมีความคิดที่โตขึ้นมากกว่าเดิมอ่ะคุณจะแก้ไขสถานการณ์ได้ได้เก่งมากขึ้นทุกๆอย่างที่มันเข้ามานะคะ มีปัญหาอะไรเดี๋ยวก็มีคนช่วยเหลือไม่ต้องกลัวเลยมีคน back up มีคน support อยู่แล้วจะกลัวอะไร คุณจะไม่เดินเดียวดายคนเดียวนะคะ you never walk alone นะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยอ่ะเรามาเริ่มดูการเรียนเป็นยังไงบ้าง Six of Swords ขึ้นมา Eight of Pentacles ขึ้นมา Six of Cups ขึ้นมา Four of Cups การเรียนของคุณอย่าขี้เกียจนะ เพราะว่าพลังงานลักษณะนี้มันเหมือนกับว่าคุณท้อแล้วท้ออีกหรือขี้เกียจก็ได้นะคะ คือลักษณะนี้คือไม่ต้องท้อนะ อาจารย์บอกเลยนะว่าคนเราเนี่ยมันอาจจะต้องสอบหลายรอบถึงจะสำเร็จ บางท่านอาจจะต้องแบบอ่านเยอะมากกว่าคนอื่นหลายเท่า อย่าน้อยใจไป คนเราเอ่อมันมันมีความสามารถแตกต่างกัน จริงๆ คนเราเนี่ยที่บางท่านเนี่ยอาจสมมตินะ อันนี้พูดให้ให้เห็นภาพเลย สมัยก่อนน่ะคนที่อาจารย์รู้สึกเป็นเพื่อน อาจารย์มีทั้งเพื่อนที่เรียนเก่งแล้วเรียนไม่เก่ง คนที่เรียนไม่เก่งอ่ะ แล้วบางทีเขาจบออกไปเขาก็อาจจะทำงานแบบดีมากๆ ก็มีเยอะแยะนะคะ คือมันมันมันทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเอ่อการเรียนอาจจะเป็นสู่อีกหนทางหนึ่งในการที่จะได้ดีเนาะ แต่ลักษณะของคุณน่ะมันเป็นลักษณะคำว่า ไม่ไม่ต้องเก่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แต่ขอให้ทำให้มันผ่านน่ะ แล้วเดี๋ยวอนาคตของคุณจะมั่นคงเองนะคะ แล้วก็สิ่งที่อาจารย์จะบอกเลยนะว่ายังไงก็ต้องพยายามอยู่ดี ถึงแม้ว่าเราจะไม่เก่งหรือเราจะแบบต้องหลายรอบ ต้องสอบหลายรอบนะคะ ต้องดันตัวเองให้มากกว่านี้ละกันนะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้มากๆ อาจารย์บอกเสมอความพยายามครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งอาจจะทำสำเร็จก็ได้ อย่าเพิ่งละทิ้งในครั้งที่หนึ่งร้อยนะคะ อันนี้เป็นคติประจำใจอาจารย์ตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะคะ ที่อยู่ได้เพราะว่าเนี่ยคิดอย่างเงี้ยตลอดเลยนะคะ มันเป็นการดึงพลังงานด้านบวกและเรียกกำลังใจนะคะ พลังงานแบบนี้มันแปลว่าบางทีบางครั้งเนี่ยอาจจะท้อใจคนอื่นเก่งทำไมเราไม่เก่ง เฮ้ยเราอาจจะมีความสามารถอย่างอื่นก็ได้นะ ที่คนอื่นที่เขาเก่งๆเขาอาจจะไม่มีก็ได้ เราเองเราเองอาจจะเก่งศิลปะ เขาอาจจะไม่ได้เก่งศิลปะ คือเลยบอกว่าอย่าดูถูกตัวเองนะคะ ต่อให้ใครมาดูถูกเราช่างมันไม่ต้องไปสนใจ โฟกัสที่ตัวเอง แล้วก็เดินหน้าต่อที่ตัวเอง แล้วเอาคำที่เขาดูถูกเนี่ยมาเป็นแรงกระตุ้นก็ยังได้นะคะ แต่จริงๆไม่ควรจะแคร์ด้วยซ้ำตั้งแต่ต้นนะจ๊ะ อ่ะ มันอยู่ที่ตัวเราไม่มีใครมาทุกข์กับเรา เราทุกข์อยู่คนเดียวนะคะ แล้วลักษณะนี้มันเหมือนกับว่าเราอาจจะยังไม่มีความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ มันอาจจะต้องเสียเงินเรียนเพิ่ม แล้วจะทำสำเร็จ จริงๆพลังงานของความสำเร็จเป็นอยู่ประมาณกลางปี บางท่านอาจจะได้เรียนตรงกลางปีก็ได้นะ อ่า นะ ประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็เหนื่อยก็ได้ มันอาจจะแบบไม่ใช่ว่าต้องสอบหลายรอบ อาจจะสอบรอบแรกแล้วผ่านเลย แต่แค่ว่า คุณเองอาจจะต้องพยายามเยอะนิดนึงเท่านั้นเองคือมันเหมือนกับว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็มีแต่บางท่านอาจจะแปลว่าเฮ้ยอ่ะเพิ่งได้เพิ่งได้เพิ่งเพิ่งสอบได้เลยค่ะอาจารย์ตอนนี้หนูต้องพยายามอย่างหนักแล้วค่ะอะไรเงี้ยอาจจะเป็นได้หมดเลยจริงๆพลังงานของความสำเร็จอ่ะมันมีนะไม่ใช่ว่าไม่มีมีเยอะด้วยแต่แค่ว่าลักษณะนี้มันแปลว่าต้องพยายามต้องปาดเหงื่อก่อนที่จะได้อะไรมันมาฉะนั้นอาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้อาจารย์เชื่อว่าคุณเป็นคนเก่งมีความเก่งและความความสามารถที่อยู่ภายในอาจารย์เชื่อว่าคุณเป็นคนที่ไม่ละทิ้งความพยายามอ่ะเอาง่ายๆว่า คุณเหมือนมีความ perfectionist อยู่ในตัวอยู่ลึกๆนะมันมันเหมือนกับว่าเฮ้ยฉันทำไม่สำเร็จใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะทำให้มันสำเร็จให้ได้ยิ่งแบบใครกระตุ้นหรือใครมาแข่งเนี่ยไม่ยอม <laughs> ฉันจะต้องเก่งกว่าให้ได้อะไรเงี้ยซึ่งอาจารย์ก็มองเป็นข้อดีนะคะแต่อย่าอย่าไปเอาชนะจนกระทั่งเราเองแบบเครียดอะพอไม่ชนะก็กลับมาเครียดเอามาคิดมากไม่เอานะคะคือจริงๆแข่งกับตัวเองอะดีที่สุดค่ะแต่อาจารย์เชื่อว่ายังไงคุณก็ทำสำเร็จนะสู้ๆอาจารย์เป็นกำลังใจให้มากๆคุณเก่งอยู่แล้วนะแล้วก็บางท่านเนี่ยถ้าจะสอบเพื่อเพื่อแบบพวกเข้าข้าราชการก็มีโอกาสอยู่บ้างนะคะมีโอกาสอยู่ในระดับหนึ่งหรือสอบเพื่อเข้าทำงานต่างๆสมมติ Air Hostess สมมติเนาะมีโอกาสได้อยู่บ้างค่ะเพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่มีความไปได้อยู่ประมาณแบบเขาเรียกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะคะแต่ที่เหลืออยู่ที่ความพยายามของเราอีกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะ การเงินเป็นยังไง King of Swords ขึ้นมานะคะ Four of Swords ขึ้นมาอ่า The Magician ขึ้นมา Queen of Cups การเงินของคุณเข้ามาค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีแต่ก็หมดไปเยอะเหมือนกันคือเข้ามาเยอะออกเยอะแต่ก็หามาได้เรื่อยๆอ่ะอาจารย์รู้สึกว่าคุณไม่ขัดสนอะไรอ่ะ <laughs> เอ่อถ้าจะหมดไปก็บางทีบางครั้งอาจจะเป็นแบบหนี้สินที่เป็นความสุขอย่างเช่นบ้านรถก็ได้ที่แบบจำเป็นต้องมีอ่ะเออหรือว่าหมดไปกับสิ่งของสวยงามนะคะหรือว่าหมดไปกับกิเลสอยู่บ้างแต่มันเหมือนกับว่าคุณหามาโปะได้ตลอดคือบางท่านนะบอกว่าอาจารย์คะหนูหาเงินเยอะเพื่อมาซื้อของที่เป็นกิเลสนี่แหละค่ะอาจารย์คะ <laughs> ก็โอเคก็โอเคแต่ก็เก็บเงินเพื่ออนาคตด้วยแล้วกันนะคะเพราะลักษณะเนี้ยพลังงานของคุณน่ะมันเหมือนหามาได้เรื่อยๆแต่ก็อาจจะมีใช้ออกไปเรื่อยๆนะคะแต่ถามว่าคุณจะมีเงินเก็บไหมถ้าคุณบริหารเงินหรือบัญชีของคุณดีๆหรือเขียนมาเป็น Excel เลยอย่างเงี้ยอ่าหรือเขียนมันจะมีแอปเนาะในมือถือแบบเอ่อคุณใช้เท่าไหร่ต่อวันอะไรยังไงอะไรเงี้ยมันจะเหมือนเป็นการ control ตัวเองค่ะเพราะว่าบอกตรงว่าคุณเป็นคนที่เหมือนใช้เงินมือเติบเหมือนกันหรือใช้เงินเก่งตั้งแต่ทุนเดิมอยู่แล้วนะคะขอให้คุณประหยัดให้มากกว่านี้นิดนึงแล้วก็ใช้ได้ค่ะคือถ้าหามาเยอะก็ใช้ได้เยอะแต่บางคนใช้เงินเพื่อคลายเครียดก็มีเยอะบอกฉันทำงานมันหนักมันเหนื่อยมากค่ะฉันต้องการใช้ตังค์เยอะๆอ่ะก็เป็นได้คือลักษณะนี้คือดีนะคะในเรื่องในเรื่องการทำเงินคือบอกตรงว่าเงินของคุณมันเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเข้ามาเรื่อยๆเอ่ออาจารย์ก็เลยบอกว่าเออไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวก็มีเข้ามา <laughs> แล้วก็ออกไป <laughs> ฉะนั้นมันอยู่ที่การ control เงินของคุณและสตินะคะ ใช้สติก่อนควักสตางค์ออกจากกระเป๋าอยู่ที่ตัวเราล้วนๆ เป็นคนกำหนดดวงนะ ไม่ใช่ใครอื่นนะจ๊ะ อ่ะ แต่บางท่านเนี่ยอาจจะได้เงินมาแบบ เรียกว่าไงดีแบบมาจาก มาจากการที่แบบเหมือนเงินปันผลอะไรต่างๆเหมือนกันนะเนี่ย อืม หรือมันหรือมันได้เงินมาจากอาชีพเสริมนะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณมีรายได้เข้ามาหลากหลายทางนะ อืม หรือว่าอาจจะมีโอกาสที่จะได้ทำงานเพิ่มแล้วได้เงินเพิ่ม อืม ดี เหมือนโปรเจกต์เข้ามาเพิ่มแล้วก็ได้รายรับเข้ามาอีกอ่ะ เออ ถือเป็นข่าวดีนะ ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ เรามาเริ่มดูนะคะสำหรับคนโสดสนิทก่อนเป็นยังไง The Emperor ขึ้นมา Three of Cups The Strength คนโสดมีคนเข้ามาแน่นอน หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เหมือนประหนึ่งเจอคนที่ถูกใจ เหมือนประหนึ่งเจอเนื้อคู่หรือเป็นคู่บารมีกัน ต้องเรียกแบบนี้เลยนะ คู่บุญคู่บารมี มีโอกาสเจอค่ะ แต่แล้วมีโอกาสสละโสดจ้ะ มีโอกาสที่จะ เอ่อ คุณเองได้ได้พัฒนากับคนนี้สูง แต่ถึงอย่างไรก็อยู่ที่เราคิดเอาเองนะคะว่า เฮ้ย เราจะคบดีไหมหรือไม่คบดี เพราะว่าถ้าคุณแบบ เปิด เปิดใจอะที่จะคุยกับใครสักคนหนึ่งอะมันมี connection หรือเจอจากการทำงานหรือการเรียนแบบมหาลัยอย่างเงี้ยเราเจอ แต่เจอในวงปาร์ตี้สังสรรค์ได้ด้วย หรือเจอจากการเดินทางไปเที่ยวเนี่ย มันเจอจากผ่านผ่านสื่อออนไลน์ก็ได้นะคะ แต่แต่ถึงอย่างไรคุณก็ต้องสแกนกรรมกันดีๆแล้วกัน แต่มันมีโอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่อาจจะเคยคุยกันมาแล้ว แล้วก็กลับมาคุยกันอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้ แล้วครั้งนี้มาจริงจังกันก็ได้ คนที่เป็นคู่กันยังไงก็ไม่แคล้วกันอะต้องบอกแบบนี้คือต่อให้มันไม่ใช่หรือยังไงก็ เอ่อวันหนึ่งถ้าคือคนเรามันจะใช่ก็ใช่อะถ้าคนมันไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่ แต่ลักษณะนี้คุณจะเจอคนที่ใช่อะอืมต้องเรียกแบบนี้นะ ก็เอาเป็นว่าขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ แต่ถ้าคุณเองไม่ได้สนใจโฟกัสในเรื่องความรัก ก็ไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินการเรียน เพราะว่าดวงของคุณมันขึ้นนะคะ ตรงจุดนี้อยู่แล้วนะคะ คุณค่าของตัวเราอยู่ที่เราเสมอนะคะ อยู่ที่เราตัดสินใจว่าจะมีหรือหรือไม่มีนะ แต่เอาเป็นว่ามีโอกาสได้ลงจากคานแล้วค่ะ <laughs> มีโอกาสสูงมากสุดๆนะคะอ่ะเรามาดูคนโสดที่มีคนคุยค่ะเป็นยังไงบ้าง แต่สถานะไม่ชัดเจนจ้ะ เหมือนจะมีปัญหาทะเลาะกัน แต่เอาง่ายๆนะ ในกรณีที่บางคนทะเลาะกันมีปัญหาแล้วจบกันไป หรือมามาไปไปเนี่ย <laughs> ลักษณะอย่างเงี้ยมันจะมีอีกคนหนึ่งเข้ามาอยู่แล้วค่ะ ที่ไม่ใช่คนนี้นะคะ อาจารย์บอกเลยว่ามันมีการจากลาจากคนปัจจุบันที่คุณคุยอยู่ แล้วจะมีคนอื่นเข้ามาคุยกับคุณนะจ๊ะ บอกเลยว่าหัวกระไดไม่แห้งนะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าดิฉันจะไม่มีคนคุย มี มีนะคะ แต่บางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่ามีคนรักเก่าพยายามที่จะหวนกลับมาคุยกับเราหรือเปล่าเป็นได้สูงนะคะ เอาเป็นว่าพลังงานลักษณะเนี้ย คือถ้าคนที่ใช่มันมีโอกาสเข้ามาประมาณกลางปีต้องบอกแบบนี้เข้ามากลางปีนะคะ แต่ถ้ามันมากกว่าอาจจะแบบต้นปีท้ายปีอาจจะเป็นคนที่ผ่านมาผ่านไป เอาเป็นว่านะโอกาสของคุณอะมันมีช่วงระยะเวลาเดือนที่ห้าเดือนที่หกเดือนที่เจ็ดอือฮึประมาณนี้นะที่อาจารย์เห็น เอ่อแต่นอกนั้นเนี่ยคนที่มันไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวมันจะออกไปเอง เพราะว่าดูลักษณะแล้วคนที่บุญไม่สัมพันธ์หรือศีลไม่เสมอกัน เราไม่ศีลเสมอกับเขาเขาไม่ศีลเสมอกับเรา มันจะจากกันไปโดยที่มันเป็นคำว่าธรรมชาติจัดสรร บุญและกรรมจัดสรรให้มันออกจากกัน แล้วคุณมีโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่สูงแต่อย่างที่บอกคือโอกาสมันเข้ามามาช่วงกลางปี ถ้ามันไม่ใช่ก็คือรอยาวไปถึงปีหน้านะคะอ่ะเอาเป็นว่าอย่าโศกเศร้าเสียใจไปนะคะ อาจารย์มองว่าเดี๋ยวก็ยังเจอคนอยู่ยังมีคนอยู่เข้ามาเรื่อยๆ แต่แค่ว่าคุณเหมือนได้คุยกระชุ่มกระชวยหัวใจ แต่จะได้สานความสัมพันธ์ต่อไหมอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีแฟนค่ะ Nine of Wands ขึ้นมา Six of Pentacles Nine of Swords ต้องระมัดระวังเรื่องทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะเอาเอาง่ายๆนะปีมะเส็งคุณไปจากเขาไม่ได้หรอกจากแฟนคุณน่ะต่อให้ทะเลาะกันให้ตายยังไงก็ยังต้องอยู่อยู่ด้วยกัน แต่คุณมีเสน่ห์มากระวังรักซ้อนนะคะ มันมีโอกาสที่จะมีคนอื่นเข้ามาอยู่ค่อนข้างสูงนะคะ มีคนให้ความสนใจคุณเยอะ มีคนชอบคุณเยอะ เอาเป็นว่าถ้าคุณจะบริหารเสน่ห์บริหารได้แต่อย่านอกใจแฟนแค่นั้นเองโอเคไหมแต่จริงๆไม่ควรนะคะ ตั้งแต่ต้นนะคะ เพื่อจะได้ไม่ก่อเกิดอะไรทั้งสิ้น รักษาศีลข้อสามมากที่สุดนะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็ยังเชื่อเสมอไม่มีใครทำชั่วได้ดีนะคะ ยังไงถ้าคุณทำผิดศีลธรรมต่างๆ มันจะเด้งเข้าหาตัวคุณในสักวันอยู่ดีนะคะ แต่พลังงานลักษณะนี้คุณเหมือนจะจริงจังกับแฟนมากขึ้น จะรักแฟนมากขึ้น จะเห็นคุณค่าของแฟนคุณมากขึ้น อ่าเอาเป็นว่ามันจะมีบทพิสูจน์ในหัวใจอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ แต่สุดท้ายคุณก็ไปจากกันไม่ได้ ยังต้องคบกันต่อไปนะคะ บุญบาปจ้ะ <laughs> ดีหรือไม่ดีเนี่ย จริงๆมันคือคู่คู่ของคุณอ่ะมันเหมือนมีโอกาสที่จะเป็นคู่บุญบารมีสูงนะคะ ถ้าคุณหมั่นทำบุญร่วมกันหมั่นปรับทัศนคติร่วมกัน มีอะไรคุยกัน มีอะไรให้อภัยกัน ทะเลาะกันก็ใช้สติในการคุยกัน มันจะยิ่งทำให้ความรักของคุณแน่นแฟ้นนะ จริงๆพลังงานของคุณอ่ะเหมือนได้ไปต่อ หรือว่ามีโอกาสถึงขั้นแต่งงานมั่นหมาย หรือว่าความรักของคุณยิ่งมั่นคงและรักกัน รักกันแบบเหมือนเป็นต้นรักที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะอืม จริงๆมันดีนะ ถ้าบางคนแต่งงานมั่นหมายอาจารย์ก็ดีใจด้วยมากๆนะคะ เพราะว่าของคุณท่าทางจะคบกันได้นาน <laughs> นานมากจริงๆ มันพลังงานที่ดีมากค่ะ อ่า เรามาดูสำหรับคนที่แต่งงาน คนที่แต่งงานนะคะ ถ้าในกรณีเรื่องมีมีมือที่สามนะคะ มือที่สามในเรื่องชู้สาวเลย มีโอกาสจากลากันสูงหรือหย่าร้างกันสูง แต่ถ้าไม่มีเรื่องมือที่สามอยู่กันได้ทนมาก อยู่กันได้นานมาก อาจจะทะเลาะกันเล็กน้อย ลิ้นกับฟันง้องอนกันบ้าง แต่สุดท้ายไปจากกันไม่ได้ ถ้ามันไม่มีเรื่องมือที่สามนะ ต้องย้ำนะ ไม่มีเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าพ่อแม่กีดกันก็ได้นะ จริงๆคำว่าบางทีคนที่แต่งงานกันแต่แบบญาติเยิดหรืออะไรเงี้ย หรือว่าพ่อแม่กดดันอะไรเงี้ยมันก็มีเยอะนะ เอาเป็นว่าบุคคลที่สามเนี่ยสามารถเป็นเรื่องชู้สาวได้ด้วย หรือว่าบุคคลอื่นไม่เห็นด้วยในการที่คุณทั้งสองคนมาอยู่ด้วยกัน อืม มันอาจจะเป็นลักษณะนี้ทำให้เกิดปัญหาได้ ถ้าทั้งสองอย่างนี้ไม่มีเกิดขึ้นกับชีวิตคู่ของคุณ คุณเองทั้งสองคนยิ่งรักกันมากขึ้น ช่วยกันทำมาหากิน รักมั่นคงจริงๆ แต่ถ้าเรื่องสองอย่างนี้เข้ามาเกี่ยว คุณเองก็ต้องพยายามปรับกัน แล้วก็ พยายามจับมือให้แน่นนะคะ ถ้าจับมือกันไม่แน่นพอมีโอกาสที่จะแบบหลุดออกจากกันสูงนะคะ อาจารย์ก็ไม่อยากเห็นใครเลิกกันหรือว่าผิดหวังในเรื่องความรัก อาจารย์อยากให้ทุกคนรักกันอย่างมั่นคงนะคะ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ อ่ะ เอาเป็นว่าขอให้สมหวังสมหวังแล้วกันนะ อืม เอาง่ายๆว่าถ้าใครเป็นคู่กันอะยังไงก็จากกันไม่ได้หรอก แต่ถ้ามันไม่ใช่บางทีบางครั้งมันดีดออกจากกันก็มีเยอะเหมือนศีลไม่ไม่เสมอกันแล้วอะอืม หรือบุญและกรรมมันหมดลงแล้วอะ สุขภาพค่ะ อืม สุขภาพ King King of Pentacles Knight of Wands Queen of Swords สุขภาพจริงๆมันไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงขนาดนั้นนะ ใครที่ป่วยอยู่ก็จะหายดีนะคะ จะเป็นแค่เรื่องอารมณ์นะคะ อ่า แล้วบางทีบางครั้งต้องระมัดระวังเรื่องน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ หรือวิงเวียนศีรษะหรือปวดหัวค่อนข้างบ่อย อย่าเดินทางทางน้ำถ้าเป็นไปได้นะคะ อ่า อ่า ให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทางทางน้ำต่างๆนะคะ หรือว่าบางทีบางครั้งนอนแล้วเหมือนหยุดหายใจ คุณเคย เคยเป็นไหม เออ เหมือนแบบบางท่านนอนแล้วแบบเหมือนกรนเยอะ หรือว่าต้องระมัดระวังเรื่องการหยุดหายใจมันก็อันตรายเหมือนกันนะจริงๆแล้ว เอ่อ แล้วก็ให้คุณระมัดระวังแค่เรื่องความคิดต่างๆของคุณ นอกนั้นไม่มีอะไรค่ะ เพราะว่าจริงๆพลังงานของคุณมันเป็นพลังงานที่ยังแก้ไขกันได้ เอ่อ แนะนำว่าออกกำลังกายเป็นประจำนะ พลังงานของคุณนะ ถ้ายิ่งออกกำลังกายยิ่งรักษาสุขภาพ ทานอาหารเสริม หรือว่าพยายามทำจิตใจให้แจ่มใส พลังงานเรื่องสุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกายคุณแข็งแรงมากๆนะ จริงๆแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรที่น่ากลัวค่ะ ถ้าจะเป็นอาจจะแบบปวดหัวปวดศีรษะข้อบ่าไหล่ โรคทั่วๆไปอ่ะ ต้องเรียกแบบนี้ดีกว่า โรคจากพฤติกรรมของเราแหละ อ่า นะ โอเค ก็สำหรับเรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอ พ่อแม่ผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้น ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของความดีนะคะ อาจารย์เข้าใจพ่อแม่ดีก็มี พ่อแม่ไม่โอเคก็มี อ่ะ มีขาวและดำในโลกเรา เอาเป็นว่ากตัญญูเท่าที่ไหว แต่ถ้าพ่อแม่ที่เขาดูแลเรามาอย่างดี อาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรม พี่ป้า พี่ พี่ป้าน้าอา ปู่ย่าตายาย หรือว่าครูบาอาจารย์ต่างๆ กตัญญูกับเขาให้มากที่สุด ดูแลเขาให้มากที่สุด ดีกับเขาให้มากที่สุด เราค่อยทำบุญนอกบ้าน พลังงานของคุณการทำบุญนอกบ้านนะคะ แนะนำว่าทำเกี่ยวกับพวกโรงทาน อาหารของกินเครื่องดื่ม ถวายพระสงฆ์ก็ได้ หรือว่า เอ่อ ทำบุญให้กับคนยากไร้ต่างๆนะคะ หรือคนที่ไม่มีนะคะ อย่างอาจารย์ อาจารย์ทำกับครูเชานะคะ ที่อาจารย์ลงโพสต์ โพสต์เป็นประจำไปหาใน ในวิดีโอได้นะคะ จะ จะมีประวัติท่านต่างๆ หรือว่าไปดูเองใน Google มีประวัติเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็อาจารย์ทำบ่อยมาก อาจารย์แนะนำนะที่เด้งขึ้นมาในหัวคือครูเชาเลย แต่ถ้าทำที่อื่นก็แล้วแต่เราไม่ว่ากัน เอาเป็นว่าเน้นกับเรื่องอาหารของกินของบริโภค เครื่องดื่ม ค่าน้ำค่าไฟก็ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ เหมือนร่วมลงทานก็ดี อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการให้คนที่ไม่มีค่ะ แล้วเราเองจะยิ่งดีนะคะ คือยิ่งให้เราจะยิ่งได้ แต่ต้องให้โดยไม่เดือดร้อน หนึ่งบาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูง ใครที่เป็นคนที่หมั่นกระทำความดีเป็นประจำ อาจารย์เชื่อว่าจะมีเกราะคุ้มกันคุณดีมาก และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ชาว ชาวปีงูเล็กเนี่ยต้องบอกก่อนนะ คุณมีเซนส์แรงอยู่แล้วเป็นทุนเดิม คุณมีบุญวาสนาที่แบบดีอยู่ในเป็นบุญเดิมแล้ว ขอให้คุณหมั่นทำความดีแล้วรู้จักการให้ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาตัวคุณนะคะ แต่ต้องให้โดยไม่เดือดร้อนเท่านั้นเอง หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิจะดีต่อตัวคุณมาก ต้องเรียกว่ามากๆ การสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะเอาไว้แล้ว แต่ถ้าจะสวดบทอื่นเพิ่มก็ไปสวดได้เลย ไม่ว่ากัน ไปหาได้ใน Google กรวดน้ำเป็นประจำทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จหรือโอนเงินหรือว่าทำกุศลอะไรก็ตามแต่สวดมนต์ก็ตามกรวดน้ำลงดินด้วยจะยิ่งดี เป็นการย้ำเตือนในการที่เราจะแผ่ส่วนกุศลออกไป นะคะ ถ้าเราทำแล้วเราไม่หวังผลจะยิ่งดี แต่ถ้าเราทำแล้วหวังผลจิตเราจะยังไม่บริสุทธิ์ แต่เมื่อไหร่ที่เราทำด้วยจิตบริสุทธิ์นะโหพลังงานของคุณไม่ต้องขอพรไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น สิ่งดีๆจะเข้ามาหาตัวคุณเองตามที่คุณปรารถนาในใจเลย อืมจริงๆนะอืมบอกไว้เลย เพราะพลังงานขึ้นชัดมากนะคะ เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชัดมากๆนะ บางท่านไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิหากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิได้ค่ะ วาดรูปวาดเขียน งานฝีมือ ออกกำลังกาย ฟังเพลงบำบัดสมาธิ ใน YouTube มีเยอะแยะมากมาย บางท่านอาจจะแบบอยู่กับธรรมชาติมากขึ้นอยู่กับน้องหมาน้องแมวจะช่วยได้เยอะนะคะ เอาเป็นว่าทำอะไรก็ได้ที่เกิดสมาธิทำมันไปซะทำเท่าที่ไหว อาจารย์เชื่อว่าทุกคนเป็นคนเก่ง แล้วก็อาจารย์เชื่อว่าทุกท่านรู้ว่าอะไรควรไม่ควรนะคะ ขอให้คุณมีสติทุกย่างก้าวแล้วขอให้ความดีรักษาคุณ อะไรที่มันไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไป อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้อาจารย์ ติดตาม Facebook Fanpage นะคะ ดูดวงอาจารย์กิ่งฟ้ากิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า ไปกดไลค์กด follow อีกหนึ่งช่องทางได้เลย วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปอื่นๆนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปวิดีโอนี้ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปการกุศลต่อไปให้ทุกท่านได้ดู และอย่าลืมกดติดตาม Instagram กิ่งฟ้า Stone สองสี่ห้า ตามด้านล่างได้เลยนะคะ คุณสามารถรับฟังรับชมคลิปวิดีโออื่นๆ ในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า ได้เลยค่ะ